สวัสดียามเช้านะครับที่ทาคายาม่าวันนี้นะครับ 6:30ครับเตรียมออกเดินทางพวกเราพร้อมจะลุย แต่ก่อนออกเดินทางทุกครั้งที่บอกไว้ครับว่า เราก็ต้อง แปะให้เขาทำความสะอาดห้องด้วย แล้วก็ช่วยประหยัดไฟทุกครั้ง เดินจากโรงแรมมาก็ถึงท่ารถบัสแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารอก่อนละ คามิโกจิ ขึ้นปัดหมายเลขขึ้นป้ายหมายเลข5นะครับแต่ก่อนไปคามิโกจิเนี่ยเราต้องไปลงฮิรายุก่อน เพราะว่ามันจะต้องไปเปลี่ยนรถนะครับ โอ้โหบัสหมายเลข5นี่คนค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตนะครับเรามาถึง 6:30คามิโคจิอ่ะเป็นอะไรที่คนเที่ยวกันเยอะมากถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รอบเวลา 7 โมงเนี่ยเราก็ต้องรอรอบเวลาถัดไป นะครับแต่บอกเพื่อนๆก่อนไอ้รอบเวลาคำว่า 7 โมงเนี่ย หมายถึงรถออก ไม่ใช่รถมาถึงนะครับ ให้เผื่อเวลาด้วย อันนี้มาดูนะฮะภายในสถานีรถบัสก็จะมี ตู้ล็อกเกอร์อ๋อนี่ผมเพิ่งเห็นมีที่จอดจักรยานด้วย เราเล็งๆไว้ก่อนพรุ่งนี้ผมกะเช่าจักรยานปั่นนะครับ ส่วนตั๋วไปกลับนะครับก็คนละ 5,800 เยนนะครับเราจะมี เราซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราจะไม่เสียเวลาซื้อตั๋วก็จะมีเห็นไหมฮะตั๋วทั้งหมด4ใบเพราะว่าเราต้องไปเปลี่ยนสถานีที่ฮิรายุฮอนเซ็นด้วยก็มีขาไป แล้วก็เปลี่ยนสถานีขากลับแล้วก็เปลี่ยนสถานีนะครับทั้งหมด4ใบนะครับ เฮ้ยน่าจะใช่มาละรถเรามาละพวกตอนนี้ 6:30 กว่านะครับเพื่อนๆครับเราโชคดีมากที่ซื้อตั๋วไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยผมเห็นว่าน่าจะซื้อตั๋วไว้ตอนนี้เนี่ย 6:45 นะครับ ถ้าเรามาช้ากว่านี้เราน่าจะไม่ทันรถรอบแรกครับเพื่อนๆเพราะว่านอกจากคิวด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ คิวด้านหลังตอนนี้เนี่ยยาวเป็นหางว่าวแล้วครับอาจจะไม่ทันรถเที่ยวนี้นะครับถ้าเรามา ช้ากว่านี้ ขึ้นแล้วครับ เอามุมนี้เลยแล้วกัน ดูแถวสิครับ อีกยาว อันนี้น่าสงสารมากเลยนะคนที่ไม่ได้ไปในรอบนี้ตกรถนะครับ มองเลยครับทำไงดีครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย รถก็ออกเดินทางแล้วนะครับ บ๊ายบาย ออกเดินทางไปคามิโกจิกันเป็นข้อมูลอีกอย่างนะครับรถเนี่ยจะวิ่งไปฮิรายุออนเซ็นก่อนแต่ว่าก็จะแวะตามสถานีต่างๆนะครับให้กับผู้โดยสารเนี่ยบางคน จะลงหรือบางคนจะขึ้นนะครับสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อถึงที่แล้วเนี่ย เขาจอดนะฮะแต่ว่า เขาไม่รับคนนะครับ เพราะว่ารถเต็มเห็นไหมฮะ จอดแต่ต้องจอดบอกนะครับ มาถึงสถานีแต่ละจุดเนี่ยมีคนจะขึ้น ถ้ารถเต็มแล้วเนี่ยเขาจอดนะครับ แต่เขาจะบอกว่าขึ้นไม่ได้แล้วครับ สังเกตนะครับว่าที่เนี่ยนะครับทาคายาม่าเนี่ยที่ไหนมีที่ว่างเขาจะปลูกข้าวไว้นะครับ แล้วก็มี ที่สีข้าวอัตโนมัติด้วยนะครับ เหมือนกับบางครั้งมีบ้านเล็ก ๆ เขาก็ปลูกข้าวแปลงอยู่ข้างๆเนอะ เวลาเก็บเกี่ยวก็อาจจะเอามากินสำหรับคนในครอบครัวนะครับ เจอแล้วนะสถานีฮิรายุออนเซ็น เมื่อถึงสถานีนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะดึงตั๋วไปหนึ่งใบนะครับ แล้วเราก็ไปที่ ป้ายหมายเลข1นะครับ เพื่อจะไปต่อที่ คามิโกจินะครับ ใช่ อันนี้ก็จะฉีกตั๋วที่เราจะไปคามิโกจินะ
はい、乗り切れないですね。
อาริกาโต
はい。
อันนี้เรามานั่งที่ท้ายเลย สองคนสุดท้ายอ่ะ นี่ดีนะเห็นไหมลงรถปุ๊บมาฮิโรยุออนเซ็นเรารีบขึ้นมาเลยสองคนสุดท้ายครับ
น้ำเลย
ไม่อย่างนั้นเราต้องรออีกรอบหนึ่ง ลง Taishoike เราก็กดกิ่งนะครับ
You can take the return
ลงกดแล้วลง Taishoike นี่ให้ ครับเราก็มาลงที่สถานี Taishoike นะครับ เพราะว่าเราจะเดินไป ที่สะพานกัปปะ เดี๋ยวเรา มาเดินชมวิวไปเรื่อยๆดีกว่า เพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงสถานี Taishoike แล้วนะครับ ก็จะสรุปการเดินทางนิดนึงนะครับ เราเดินทางจากทาคายาม่านะครับไปลงที่อิรายุออนเซ็นใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เราไปขึ้นป้ายหมายเลข 5 ที่ทาคายาม่าแต่ตอนมาถึงฮิรายุออนเซ็นเนี่ยนะฮะเราให้รีบ ไปเปลี่ยนรถที่ป้ายหมายเลข1ได้ขึ้นเป็น 2 คนสุดท้ายพอดีนะครับแล้วก็มาถึงที่ Taishoike นี่เวลา 8:20 ทำเวลาได้ดีมาก วันนี้เนี่ยผมทำแผนไว้ว่าเราจะเดินทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน จุดแรกก็คือ จากบึงไทโชเนี่ยนะฮะไปที่บึงไทชิโร่นะครับระยะทาง 1.2 กิโล ก็อาจจะบอกประวัตินิดนึงนะครับ บึงไทโชเอเกะเนี่ยก็คือเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ยาเกะนะครับ ในปี 2458 นะฮะทำให้ลาวาเนี่ยไหลมาขวางทางน้ำทำให้เกิด แม่น้ำอสุสะนะครับ จนเกิดบึงนี้ขึ้นมานะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปบึงไทชิโร่ต่อ เดี๋ยวจะมีจุดชมวิวอีกหลายจุดเลยนะครับเพื่อนๆคามิโคจิก็เป็นอุทยานแห่งชาติของญี่ปุ่น ระหว่างทางก็มีนกเป็ดน้ำนะครับ ลำธารน้ำไหล เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ไทชิโร่นะครับอิเกะ ก็อีก 700 เมตรนะครับ เดินมาอีกหน่อยนะครับ เราจะเห็นจุดชมวิวของภูเขาไฟยาเกะดาเกะ ทางเดินที่นี่เหมือนพื้นทรายเลยนะครับ เมื่อเราชมวิวของภูเขาไฟของยาเกะดาเกะแล้วเดี๋ยวเราก็เดินต่อไปครับ อันนี้ก็กันเอาไว้นะฮะเมื่อมันมีหลุมมี ทางที่เดินลำบากก็จะมีการ ทำทางไม้ให้เราเดินได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ถ้าเวลาเจอหมีก็มีกระดิ่งไว้ให้สั่นเนาะ เสียงจากธรรมชาตินี่แฮปปี้สุดๆ ตอนนี้เราก็จะมาถึงจุดแรกแล้วนะครับ ไปที่ ไทชิโร่นะครับบึงไทชิโร่อิเกะ เลี้ยว ขวาเข้าไปนะครับ มาถึงแล้วนะครับบึงไทชิโร่ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่2กันนะครับอีก1กิโลที่สะพานฮากาตะทาชิโร่นะครับไปกันเลยครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ดีตรงที่ว่าอากาศด้านในที่เราเดินใน ป่าในเขาเนี่ย ร่มรื่นดีนะครับจริงๆจุดนี้เนี่ยไปได้2ทางนะครับก็คือ เลียบริมแม่น้ำไปกับไปทางในป่าในเขาแต่ว่าเลียบริมแม่น้ำเขาปิดเส้นทางนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องเดินทางนี้ครับ มีกระดิ่งให้ไล่หมีเป็นจุดๆเลยครับ กิโลที่2นะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสนผัดใบหรือเปล่านะเพื่อนๆมีทางบันไดด้วยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งตลอดทางแล้วมีเจ้าหน้าที่นะฮะมาเดิน ไม่แน่ใจว่าเก็บอะไร ทางขึ้นนะครับ
Just.
โอ้ เศษขยะจริงๆ
อ๋อ it's garbage.
โอ้อาริกาโตโกเซมัส <laughs> คือถ้ามีเศษพลาสติกหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ย ที่นี่ยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ยังมีสัตว์นะครับมีลิงมีหมี ถ้าไปหยิบกินขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับสัตว์นะครับ อันนี้แม่น้ำอาซุสะตอนนี้แห้งนะครับ แต่ฝั่งนู้นก็ยังมีน้ำอยู่นะมี สองฝั่งนี้มีจุดแวะพักนะครับ การเดินของเรานะฮะสามารถเดินได้2แถบเราจะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นแล้วเดินไปก็ได้นะครับก็จะมีหลายๆจุดให้แวะนะฮะแม้แต่อนุสาวรีย์ของผู้ที่ บุกเบิกสถานที่แห่งนี้หรือจะเดินลัดริมแม่น้ำไปที่สะพานกับป่าก็ได้นะฮะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ น้ำใสมากๆแม่น้ำอาซุสะนะครับ ถ้าไม่มีแม่น้ำสายนี้นะครับคามิโคจิก็ไม่มีชื่อเสียงขนาดนี้นะครับ
สวยจริงๆ
อย่างกับภาพวาดอ่ะ เพื่อนๆดูดิ เนี่ย
สวยมาก
ยิ่งจุดมุมนั้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้ดู อย่างกับภาพวาดอ่ะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดอ่ะบรรยากาศ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นเส้นทางเลียบริมแม่น้ำไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ไปที่สะพานกัปปะ บริเวณนี้ก็มีจุดเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ พักกันก่อน
เดียวเอง
ระยะทางก็อีก 1.5 กิโลนะครับเพื่อนๆด้านหน้ามีทางลงนะฮะเดี๋ยวเราไปถ่าย กับแม่น้ำอสุสะใกล้ๆดีกว่านะครับ เพื่อสำหรับคนที่เลือกไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ต้องมามองเราถ่ายรูปแล้วครับ แล้วฝั่งนู้นนะบางคนที่เลือกเพราะว่าบางคนจองโรงแรมจองที่พักไว้นะครับ น้ำใสมากเลยนะครับเพื่อนๆว้าวบรรยากาศแบบนี้ หาที่ไหนได้เพื่อนๆสุดยอด ข้ามไปถ่ายตรงนั้นได้ไหมเนี่ย ว้าว เพื่อนๆว่าผมจะข้ามได้ไหมเนี่ย มันมีน้ำนะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะข้ามไปได้เพื่อนๆเดี๋ยว ขอเลยขอเลย นี่ โอ้โหเพื่อนๆข้ามได้ครับข้ามได้ ขอหน่อยเถอะ คงไม่หล่นก่อนนะ เฮ้ยจนได้เท้าเปียก <laughs> เฮ้ย ตกเท้าเปียก เพื่อนๆยอมเท้าเปียก มาถ่ายวิวมุมนี้ให้เพื่อนๆดู เอาละครับเมียเรา จะเหมือนผมไหม <laughs> ผมเท้าเปียกไปแล้วคนหนึ่ง เหยียบปุ้งจม <laughs> กะแล้วเอาเหมือนกันละครับ <laughs> แน่นอน เอากลับ <laughs> เอาดิผมก็เรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้มีผมคนเดียวที่ข้ามฝั่งนี้มาได้นะครับ ภรรยาผมไม่ละความพยายามนะครับ เอา มา เปียกไหม รอบที่สองเปียกรับรอง มันมีช่วงกลางน้ำอ่ะเพื่อนๆยังไงก็ต้องเปียก ไม่เปียกเป็นไปไม่ได้ เพราะมันต้องลงน้ำเห็นไหมขามันต้องจุ่มลงน้ำเพื่อนๆมันก็ต้องลงก็ต้องลงเห็นไหมมันต้องจุ่มเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เรียกเปียกสองข้างอ๋อ เป็นไง
โอ้ยน้ำเย็นโอ้ยหนาว
ยังไงก็ต้องเปียกเห็นไหมบอกแล้ว
โอ้ยตอนนี้นะ
น้ำเย็นอย่างกับน้ำแข็ง
เย็น โอ้ยน้ำเย็นมาก
เอา นี้ น้ำใสไหลเย็นจริงๆอากาศก็ดีครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะข้ามกลับไปนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่า เราจะเปียกไหม
โอ้
เปียก
นะมือถือระวังดีๆ เกิดอะไรขึ้นขวัญก็ไม่ทันได้ถ่าย เปียกของจริง เกิดอะไรขึ้นคะตะกี้นี้ถ่ายไม่ทันเลย เห็นไปจับกบในนั้นได้ตัวใหญ่ไหม
ได้ตัวใหญ่ดันกลัวเปียกไงก็เลยพยายามเหยียบก้อนที่มันแบบ
เกรง
สูงกว่าน้ำ
เอ้า
คราวนี้บางก้อนเนี่ยมันสูงกว่าน้ำเสร็จใช่ไหมเหยียบเสร็จ จะข้ามอีกก้อนหนึ่งปรากฏไม่ทัน
โหคนนักท่องเที่ยวที่นี่เขาตกใจเขาหันมามอง
อ้าวจริงเหรอ
อยากแช่น้ำได้แช่สมใจแล้วค่ะ <laughs> ชื่นใจไหม
ฮะ
น้ำชื่นใจไหม
เย็นฉ่ำ
<laughs> น้ำเย็นฉ่ำ
ไอเขา
ตอนนี้เท้าขวัญอะเย็นเวียนเนี่ยน้ำก็แกก็แกขาจนเย็นชาไปหมดละ
โอ้โห แค่เท้าเย็นทำมาพูด หนึ่งเย็นยังเกงในอะตอนเนี้ย ไปก่อนไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วแล้วไปที่กินข้าวไม่รู้เจอคู่กรณีที่อยู่แถวนั้นด้วยเปล่า อายเขามากเลยตอนเนี้ย จริงๆเลย
อยากดูก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดติดตามเรานะ
บอกเพื่อนๆจริงนะครับมาเดินแถวนี้เนี่ยวิวสวยมากๆถ้าใครอยากจะชมธรรมชาติแบบเต็มที่ก็ต้องมาที่นี่นะครับคามิโคจิ น่าจะพอเก็บวิวให้เพื่อนๆได้หน่อยนะครับเมื่อสักครู่โทรศัพท์ผมเตือนว่ามีของเหลวอยู่ในโทรศัพท์นะครับก็เลยว่าต้องพักโทรศัพท์ไว้สักพักหนึ่ง อันนี้เดินมาก็มาเจอจุดที่เราสามารถถ่ายวิวให้เพื่อนชมได้อีกนะครับ บอกจริงๆว่าอยากจะถ่ายวิวให้เพื่อนได้ดูตลอดเส้นทางเมื่อกี้สวยมากๆเลยแต่ละจุดแต่โทรศัพท์มันเริ่มไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ต้องพักมันหน่อย ก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสะพานกลับป่าเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยครับของคามิโกจิ เนี่ยนะครับ หลายจุดสวยงามมากเพื่อนๆ ถ้าได้มาเดินนะครับจะเพื่อนๆจะแบบ จะรักเลยอะ